วันนี้ขอมาอวดจอนะทุกคน นี่คือจอเกมตัวใหม่ของอุ้มค่ะ Xiaomi Gaming Monitor G34 WQI เจ้าหน้าจอตัวนี้นะมาพร้อมกับจอโค้งนะ ขนาดที่ 34 นิ้วค่ะ ความละเอียดระดับ WQHD ที่สำคัญทุกคน คุณจะมาต่อกับ PC ก็ได้นะ คุณจะเอามาต่อกับเครื่องเกมคอนโซลต่างๆนะ หรือคุณจะมาต่อมือถือก็ได้ จะเป็นยังไงบ้างใช้งานจริงเป็นยังไง ไปดูกัน งั้นมาเริ่มจากข้อดีแรกและเป็นข้อดีสุดๆของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือหน้าจอมันละเอียดมากทุกคนปกตินะคะ เวลาที่อุ้มถ่ายระยะประมาณนี้ คุณเนี่ยจะเห็นพิกเซล จะเห็นเม็ดพิกเซลบนหน้าจอเนี่ยบนหลาย ๆ จอเลย แต่ว่าตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น WQHD นะขนาด 34 นิ้ว พอมาใช้งานจริงคุณจะรู้สึกว่าจอละเอียดยิบมากนะคะทำให้เราดูคอนเทนต์หรือว่าใช้งานจริงเนี่ยได้แบบว่า perfect มากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้พยายาม set up เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเหมือนนั่งอยู่หน้าจอกับอุ้มเนาะอยากให้ทุกคนสังเกตที่นิ้วอุ้มนิดนึงนะคะลองดูนะฟืบเข้ามานี่มันจะพอดีกับดวงตาของเราเลยนะคะ หลายคนเนี่ยจะบอกว่าพี่อุ้มใช้จอโค้งเนี่ยมันจะมองเห็นได้จากซ้ายไปขวาไหมก็ต้องบอกว่าอย่างตัวนี้เนี่ยองศาของเขานะคะคือ 178 องศา เรานั่งเนี่ยระยะเดียวกับตัวที่กล้องอยู่นะคะ จะเห็นว่าคุณสามารถเก็บได้ครบโดยที่ไม่ต้องกวาดตานะคะ ตัวนี้เนี่ยจอจะกว้างโค้งนะอยู่ที่ 1,500R ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ อัตราส่วนหน้าจอจะเป็น 21:9 นะจะเป็นแบบว่าแนวยาวไปแบบนี้ ถามว่าเล่นเกมเนี่ยเหมาะอยู่แล้วนะคะ ดูซีรีส์ดีอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกหนังหรือซีรีส์ต่างๆ ก็ทำมาในมุมมองกว้างแบบนี้ทำงานเอกสารเป็นไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าเวลางานเอกสารนะคะ มันอาจจะเปิดได้หลายหน้านิดนึงนะ ก็ต้องเปิดหน้านี้หน้านี้นะคะ ถ้าจะให้มันเต็มจอ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็อาจจะเปิดตรงกลางประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค เช่นเดียวกันค่ะ งั้นมาต่อกันที่เรื่องของขอบเขตสีกันดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะให้ทุกคนดูสวยงามนะ แสดงผลสีต่างๆนะคะ ทั้งโทนสว่างและโทนเข้มได้ถือว่าดีงามมากๆค่ะ ตัวนี้ขอบเขตสีกว้างเลยนะ Wide Color Gamut เนี่ยจะอยู่ที่ 95% DCI P3 นะคะ แล้วก็ sRGB เนี่ยที่ 100% เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นสายตัดต่อนะคะ ต้องเอาไปใช้งานตัดต่อเยอะๆอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆ เช่นเดียวกัน โอเค เมื่อกี้เนี่ยเราเล่นเกมใสๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอมาแนวแบบแอคชั่นกันบ้างนะว่าเป็นยังไงค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะจอตัวนี้เหมาะสำหรับเกม RPG นะคะ หรือว่าเกมรูปแบบอื่นๆเนี่ยมากๆเลยทีเดียวค่ะ คุณดู refresh rate มันเลิศนะ ตัวนี้ refresh rate นะคะ สูงสุดเนี่ยถึง 180 Hz เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเล่นเกมลื่นไหลสบายๆแน่นอนค่ะ แล้วก็มาเทคโนโลยีนะที่เป็น AMD FreeSync Premium ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะ จะช่วยรักษานะอัตราเฟรมจอภาพนะคะ synchronize เนี่ยแบบเรียลไทม์เลยทำให้เวลาที่เราเนี่ยปล่อย skill อื่นๆนะคะ หรือว่าเนี่ยอุ้มเล่นเกมแบบนี้นะ เราจะเห็นถึงความลื่นไหลนะคะ แล้วก็ลดเนี่ยความล่าช้าของภาพเนี่ยได้ดีงามมากๆค่ะ เล่นเกมเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะ นี่คือหลังจากที่ใช้จริงเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยพวกนี้เราจะไม่รู้สึกถึงอาการแบบว่าโอ้มีอาการกระตุกอะไรแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆที่อุ้มใช้งานมาแล้วชอบนะ ทีนี้มาดูการตั้งค่ากันนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ด้านหลังตรงนี้มันจะมีปุ่มอยู่นะทุกคน ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปด้านบนมันจะเป็นการเร่งแสงนะคะ เร่งได้สูงสุดอยู่ที่ 350 nit ค่ะ ลงมาข้างล่างจะเป็นการลดแสงนะคะ ลดได้สุดประมาณนี้เลย ถ้าเรากดไปทางซ้าย อันนี้จะเป็นการเลือก Input นะคะ เลือกได้ว่า HDMI มี 2 ช่องเนาะ DP1 DP2 นะคะ มีให้เลือกได้ตามนี้ แล้วถ้าเรากดไปทางขวา อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ เราสามารถเปิดในส่วนที่เป็น game mode ได้ค่ะ game mode ตรงนี้ยังเลือกได้อีกนะทุกคนว่าต้องการนะคะให้เป็นเกมแบบไหน FPS นะคะ เป็น RPG เป็น MOBA นะคะ มันก็จะมีการตั้งค่าเนี่ยให้เรานะมี preset มาให้แล้วนะคะ หรือถ้าเราปิด game mode เราก็มาเลือกนะคะในส่วน Picture Mode เนี่ยในการตั้งค่าได้เช่นเดียวกันทุกคน แล้วมี Advanced นะคะ Adaptive Sync อันนี้ที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไปนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำการเปิดเอาไว้นะ ดีมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้ HDR เนี่ยมาเปิดได้ด้วยนะ HDR เนี่ยก็จะทำให้หน้าจอเนี่ยเรียกว่าสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รองรับคอนเทนต์ที่เป็น HDR นั่นเองการปรับแต่งต่างๆ Windows Setting นะคะ มาเลือกได้นะ อันนี้เนี่ยต้องการให้เป็น Single Window นะคะ หรือว่าต้องการปรับนะให้เป็น Split Screen นะคะ ก็คือ HDMI 1 อยู่ทางซ้าย HDMI 2 เนี่ยอยู่ทางขวาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีปุ่มด้านหลังตรงนี้เรียกว่าใช้งานได้ง่ายเลยแหละ เมื่อกี้เนี่ยต่อเกมไปแล้วนะคะ มาต่อมือถือให้ดูกันบ้างว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้อุ้มต่อกับจริงๆต่อได้กับทุกค่ายนะ จะต่อกับมือถือ Xiaomi เองนะคะ จะเป็น Android รุ่นอื่น จะเป็นiPhone ก็ต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ใช้สายนะที่เป็น HDMI 2 USB Type C นะคะ ก็สายไม่กี่ตังค์และสมัยนี้นะคะ แต่ว่าอุ้มมาต่ออันนี้ให้ดูค่ะ เพราะว่าสำหรับใครเนี่ยที่จะมาต่อตัว S24 Ultra นะคะ คุณสามารถใช้งานนี้ได้ด้วย DeX เห็นไหมนี่ พอมันเสียบปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดนะคะ DeX นะเพื่อใช้งานหลาย ๆ หน้าพร้อม ๆ กันได้นะคะ ซึ่งมันดีมาก ๆ ทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้จอแพงนะคะ คุณก็ใช้งาน DeX ได้ แล้วก็ยังสามารถกลับนะคะมาใช้หน้าจอปกติเนี่ยสมมติออกจาก DeX นะคะ ก็จะกลับมาสู่นะคะการจำลองเนี่ยหน้าจอ Mirror หน้าจอมือถือของเราขึ้นไปที่จอของตัว Xiaomi Gaming Monitor ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถจะเปิดเนี่ยเมื่อกี้อุ้มดูNetflix ไปแล้วใช่ไหมคะ สมมุติจะดู YouTube ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิด YouTube ขึ้นมานะคะอ่ะสมมุติเปิดดูคลิปสักคลิปหนึ่งปึ๊บอ่ะนี่สมมติเปิดอันนี้ แวบ ปรับความละเอียดได้นะคะ
เธอข้างกายใจฉันนั้น
นะ อะไรแบบนี้เลิศนะเลิศนะ เนี่ยขยายได้ประมาณนี้นะคะอันนี้คือเต็มเฟรมของเขาแล้ว ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ มันไม่มีเสียงไม่มีลำโพงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังจากมือถือก็ได้หรือว่าจะต่อมือถือนะคะเข้ากับลำโพงตัวอื่นก็ได้นะคะซึ่งพอมาใช้งานจริงเนี่ยก็ถือว่าชอบมากๆเลยทีเดียวอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะว่าการ set up เป็นยังไงบ้างค่ะก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะอย่างแรกเลยคือฐานมันค่อนข้างหนักนะคะเวลาที่เราปรับเนี่ยเรียกว่าใช้มือเดียวปรับแบบนี้ยังได้เลยเนี่ยปรับแบบนี้ได้นะคะอันนี้คือหมุนไปทางขวาสุดหมุนไปทางซ้ายสุดนะคะนี่ได้ประมาณนี้เลยนะแล้วก็สมมุติเรากลับมาตรงกลางนะคะเรายังสามารถจะเงยหน้ามันเนี่ยเงยหน้ามันได้ประมาณนี้นี่ หรือว่าจะเอาลงมานะคะ ก็ปรับได้ตามองศาการใช้งานของเรานะคะ แล้วก็ยังเลื่อนขึ้นนะคะ ขึ้นเลื่อนลงเนี่ยได้อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ตัวเก่าๆมานะคะ อย่างอุ้มเนี่ยใช้ตัวก่อนเนี่ยมันจะไม่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยหรือว่าหงายหน้าได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำได้แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้น้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ประมาณ 6.9 กิโลนะคะ อุ้มแบกขึ้นมาชั้น 3 คนเดียวยังแบกไหวนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเฟรมนะคะที่เป็นสีดำตัวเดียว สังเกตดูว่าเขาเนี่ยออกแบบมาให้ขอบจอเนี่ยบางมากๆนะคะ สมกับการได้รับรางวัลนะ Contemporary Good Design Gold Award 2023 นะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะมาพร้อมกับวงแหวน RGB นะคะ ซึ่งการแสดงผลไฟด้านหลังเนี่ยมันทำให้ความรู้สึก feeling เนี่ยไปตั้งในห้องนะคะ ก็รู้สึกถึงความเป็น e-sport นะ Gaming Monitor อะไรแบบนั้นเลยค่ะ พอด้านหลังนะคะจะให้มาที่บอกไปก็คือ DP 1.4 2 พอร์ตนะคะ HDMI 2.0 2 พอร์ตค่ะ Audio Port 1 พอร์ตนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะที่เอาไว้เสียบ DC นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าครบถ้วนมากๆเลยสำหรับตัวนี้ ราคาน้องนะคะ Xiaomi Gaming Monitor G34 WQI นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 9,990 บาทค่ะ รับประกันศูนย์ไทยถึง 3 ปีเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ